ทุกคน ฉันก็คิดว่าฉันจะต้องทำบัตรประชาชนใหม่เพื่อที่จะได้ยืนยันตัวตนทำธุรกรรมนะคะ เพราะว่าเหมือนตั้งแต่ดึงหน้าอะไรอย่างนี้ เราก็นึกว่าเป็นเพราะเราดึงหน้าหรือเปล่า เราจะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ แต่จริงๆแล้วก็คือเส้นผมบังภูเขามันเป็นเทคนิคเคล็ดลับมากๆค่ะ แต่เรื่องนี้เราจะให้โลกรู้ไม่ได้เพราะว่าเหมือนถ้ามีคนรู้มิจฉาชีพก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราก็เลยจะต้องปกปิดเคล็ดลับอันนี้ไว้ ซึ่งถ้าคนที่เจอปัญหาแบบเราอ่ะจะรู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วเราก็จะบอกแค่เฉพาะวงในเท่านั้น มันเป็นเคล็ดลับการยืนยันตัวตน ก็นี่คือเตรียมตัวเพื่อที่จะไป เอ่อ ธนาคาร แล้วก็ไปหาทำบัตรประชาชนใหม่ ที่ที่หัวหินหาที่ทำบัตรประชาชนยากมาก ไม่เหมือนกรุงเทพ คือทุกหน่วยงานโยนกันไปกันมา ไม่ค่อยอยากจะทำ ก็พอไปที่หัวหินมาร์เก็ตวิลเลจก็โยนว่าไม่ทำ แล้วก็ให้ไปเทศบาล คือก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหกันดารชิบหายเลยจะทำบัตรประชาชน หรือคนจะต้อง activate อุทีวุ่นวายน่าดู เออ หลายอย่างที่มันไม่ได้อำนวยความสะดวกใดๆ แล้วก็ เออเตรียมตัวแต่งหน้าแล้วก็มาเจอลุคเจนนี่ที่ตาแดงๆนี่แหละค่ะ มันน่าจะเหมาะกับดิฉันซึ่งไปทำศัลยกรรมหน้ามา แล้วก็น่าจะปกปิดช่วงช้ำๆรอยใต้ตาอะไรได้ดี ก็เลยมาแต่งหน้ากันดูนะคะ เออมาดูว่ามันจะเหมือน แต่ว่าพอแต่งออกมาแล้วทุกคนจะเห็นเลยว่า โอ้โห ถ้าใช้ในชีวิตจริงค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าแต่งไปงานกลางคืนอะไรว่ารอดชัวร์นะคะ แต่ว่าถ้าคนคิดจะแต่งแบบตาแดงๆ แล้วก็ออกไปมันจะเป็นเหมือนงานแฟนซีที่จะต้องไปงานเทพเจ้ากวนอู หรือว่าไปงานที่จะต้องมีการไหว้เจ้า หรือว่างานแฟนซีจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ในชีวิตปกติช่วงเวลากลางวัน น่าจะแปลกตาน่าดู เพราะว่ามันจะแดงเถือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดผ่านไปได้ด้วยดี ทำธุระเสร็จสุดท้ายก็คือวันนี้ไม่ได้ไปทำบัตรประชาชนเหมือนเดิม เพราะว่าเขาเรานึกว่าถ้าเกิดว่าทำที่ตรงหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ มันจะอยู่ถึงประมาณแปดโมง หกโมงเย็น แต่ทีนี้พอเขาถีบส่งไปให้ที่เทศบาลปุ๊บ เทศบาลปิดสี่โมงเย็น แล้วเราแต่งหน้าออกมาก็บ่ายสามแล้ว อีกแป๊บหนึ่งก็จะสี่โมงครึ่ง คือห้ามเกินสี่โมงครึ่ง มันก็ไม่ทันใช่ไหม เออ ก็เลยทุกอย่างเฟลค่ะ ก็เลยกลับมาเริ่มต้นใหม่ ก็คือก็ยังไม่สามารถทำบัตรประชาชนที่นี่ได้ ก็เลยคิดว่า เออ ฉันจะทำยังไงเพื่อให้แก้ไขในการทำธุรกรรมกูไปได้ก่อน เราก็ไปเจอเคล็ดลับหนึ่งมาค่ะ ก็มานั่งดูรูปบัตรประชาชนตัวเองอีกรอบหนึ่ง เออ รูปบัตรประชาชนกูมีอะไรที่มันไม่เหมือนหน้ากูนะ เปล่าจ้ะ มันเป็นเรื่องที่เส้นผมบังภูเขามาก มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยอะ แล้วมันก็ไม่ใช่ระบบ เอ ไอ ที่แบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สแกนม่านตา ม่านตาเราเปลี่ยนหรือเปล่า โครงหน้า พอยต์เราเปลี่ยนหรือเปล่าเปล่าจ้ะ มันเป็นระบบ เอ ไอ โง่ๆที่ยืนยันตัวตน คือบอกเลยว่า อ๋อดิฉันคิดว่าระบบ เอ ไอ จะ genius เพื่อที่สแกนเอาหน้าเราดึงมาแล้วมันไม่ตรงเปล่า กูบอกเลยว่าเปล่าจ้ะ อย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้กูผ่านตมง่ายแน่นอน กูบอกเลย และนี่คือลุคหน้าที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหม พอลงหน้าจริงๆ จะแดง ในรูปถ้าเห็นตัวจริงก็จะกวนอูเลย ก็คือแดงเหมือนเล่นงิ้วเลยค่ะ จริงๆ